ดีพี่น้องที่รักในพระเยซูคริสต์ทุกท่าน เชื่อว่าวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่เราตื่นขึ้นมา ด้วยความหวังใจ และเชื่อว่าพระวจนะของพระเจ้าในเช้าวันนี้จะเป็นที่หนุนจิตชูใจพี่น้องให้ได้รับกำลังจากพระเจ้านะคะ อยากจะอ่านในพระธรรมลูกาบทที่ สิบแปด ข้อ ยี่สิบห้า นะคะ ให้พี่น้องได้ฟัง ตัวอูฐจะลอดรูเข็มก็ยังง่ายกว่าการที่คนมั่งมีจะเข้าในแผ่นดินของพระเจ้า พี่น้องคะพระเยซูตรัสถ้อยคำหนึ่งที่ทำให้ผู้ฟังในเวลานั้นถึงกับตะลึงไปเลยทีเดียว แต่แทบจะเป็นไปไม่ได้ที่คนรวยจะเข้าในในอาณาจักรของพระเจ้า แต่นี่เป็นเพียงถ้อยคำหนึ่งในหลายๆแห่งที่ตรัสเกี่ยวเกี่ยวกับความมั่งคั่งและความยากจน พี่น้องคะ ความมั่งคั่ง ความเห็นโดยทั่วไปท่ามกลางคนยิวในพันธสัญญาใหม่ก็คือความมั่งคั่งเป็นสัญลักษณ์บ่งบอกความโปรดปรานเป็นพิเศษของพระเจ้า และความยากจนเป็นสัญลักษณ์ของการขาดแคลนความเชื่อและความไม่พอพระทัยของพระเจ้าในชีวิตของคนนั้น และฟาริสีมีความคิดแบบนี้ เขาจึงดูถูกนะคะ ความยากจนของพระเยซู ฉะนั้นแม้ว่าแนวความคิดที่ผิดนี้จะเกิดขึ้นอีกหลายครั้งในประวัติศาสตร์ของคริสตจักรแต่พระเยซูก็ทรงปฏิเสธความคิดนี้อย่างสิ้นเชิงค่ะพี่น้อง พี่น้องคะพระคัมภีร์จัดเรื่องความโลภและการแสวงหาความร่ำรวยไว้กับการบูชารูปเคารพ ซึ่งเป็นสิ่งที่มาจากผีร้ายนะคะ เนื่องด้วยอำนาจผีร้ายที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับทรัพย์สมบัติ ความปรารถนาที่จะร่ำรวย และการแสวงหาความร่ำรวยมักจะนำมาซึ่งการเป็นทาส นะคะ ฉะนั้นในมุมมองของพระเยซู ความมั่งคั่งเป็นอุปสรรคต่อความรอดค่ะพี่น้อง และการเป็นสาวกของพระเยซูคริสต์ ความมั่งคั่งให้ความรู้สึกมั่นคงปลอดภัยอย่างผิดๆ มันหลอกลวงค่ะพี่น้อง และเรียกร้องให้คนนั้นจงรักภักดีนะคะ ซื่อตรงต่อมัน คนมั่งคั่งมักจะมีชีวิตราวกับว่าพวกเขาไม่จำเป็นต้องมีพระเจ้าด้วย ฉะนั้นเนื่องด้วยเขาแสวงหาความมั่งคั่งค่ะพี่น้อง ชีวิตฝ่ายวิญญาณของคนร่ำรวยหลายคนจึงไม่เติบโตในพระเจ้า พวกเขาตกอยู่ในการทดลองและความปรารถนาที่เป็นความปรารถนาความโลภที่เป็นอันตรายต่อความเชื่อของพวกเขาฉะนั้นสิ่งเหล่านี้นำไปสู่การละทิ้งความเชื่อในพระเยซูคริสต์ ฉะนั้นบ่อยครั้งคนมั่งมีมักจะแสวงหาผลประโยชน์จากคนยากจนด้วย และเขาไม่สนใจว่าคนยากจนจะมีชีวิตอย่างไร อะไรก็ตามที่ทำให้เขาสามารถกอบโกยได้พี่น้องคะ คนเหล่านี้ก็จะทำนะคะ ฉะนั้นการสะสมทรัพย์สมบัติด้วยความเห็นแก่ตัวเป็นเครื่องบ่งบอกว่าเขาไม่ได้มองดูชีวิตจากมุมมองนิรันดร์กาลเหมือนอย่างที่พระเยซูคริสต์ทรงมอง ฉะนั้นคนที่เห็นแก่ตัวและโลภ และไม่มีพระเจ้าเป็นศูนย์กลาง และความและการแสวงหาพระเจ้าพี่น้องคะสายตาของคนเหล่านี้จะจดจ่ออยู่ที่ทรัพย์สมบัติจนทำให้เขาพลาดถึงชีวิตนิรันดร์ พี่น้องคะความมั่งคั่ง แท้จริงของคริสเตียนคือความเชื่อและความรักที่แสดงออกด้วยการปฏิเสธตนเองและติดตามองค์พระเยซูคริสต์ฉะนั้นคนที่มั่งคั่งแท้คือบุคคลที่ไม่เป็นทาสของสิ่งของในโลกนี้และความมั่นใจว่าพระเจ้าทรงเป็นผู้ที่เป็นพระบิดานิรันดร์ที่จะไม่ทอดทิ้งพวกเขา พี่น้องคะสำหรับท่าทีของพวกเราเรามีท่าทีอย่างไรนะคะสำหรับท่าที นะคะที่เหมาะสมในการใช้ประโยชน์จากทรัพย์สมบัติก็คือผู้ชอบธรรมหรือผู้เชื่อจะต้องมีความสัตย์ซื่อคริสเตียนจะต้องไม่ยึดเหนี่ยวกับสิ่งของในโลกนี้ไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สมบัติเป็นรถเป็นบ้านหรือว่าสิ่งที่เรามีอยู่ในโลกนี้แต่เราพร้อมจะใช้สิ่งที่เรามีเพื่องานของพระเจ้าด้วยและเป็นผู้อารักขาที่ดีและไม่ตกเป็นทาสของ ทรัพย์สมบัติในโลกนี้ พี่น้องที่รักเช้าวันนี้เราหลายคนอาจจะ กำลังแสวงหา สิ่งของเหล่านี้อยู่และมันเป็นสิ่งที่สำคัญต่อชีวิตของเราเราจำเป็นต้องมีเงินเพื่อจ่ายค่าบ้านค่าน้ำค่าไฟ เป็นสิ่งที่จะดูแลครอบครัวของเราแต่ท้ายที่สุดพี่น้องคะอย่าให้ให้สิ่งเหล่านี้เป็นทาสพี่น้องคะอย่าอย่าให้สิ่งเหล่านี้เป็นเจ้านายและเราตกกลายเป็นทาสของทรัพย์สินเงินทอง พี่น้องคะเราจะสามารถดำเนินชีวิตในโลกนี้ด้วยการใช้เงินทองด้วยท่าทีที่ถูกต้องได้อย่างไรและหลายครั้งเราตกเป็นทาสของทรัพย์สมบัติตกเป็นทาสของเงินทองและบ่อยครั้งการยากจนก็ทำให้เราขาดความเชื่อและนำไปสู่พี่น้องคะการลงหายในพระเจ้าหรือแม้แต่พี่น้องคะการร่ำรวยมากจนเกินไปก็ทำให้เรามีความโลภและรักเงินทองจนทำให้เราไม่สามารถรักพระเจ้าได้ ทั้งสองสิ่งนี้ก็เป็นอุปสรรคเช่นเดียวกันแต่ท้ายสุดคนที่จะยอมว่าบอกว่าสิ่งนี้เป็นอุปสรรคหรือไม่เป็นอุปสรรคอยู่ที่ตัวเราค่ะพี่น้องเรามีท่าทีอย่างไรเราให้สิ่งเหล่านั้นครอบงำชีวิตของเรามากกว่าพระเจ้าหรือยอมให้พระเจ้าเป็นองค์จอมเจ้านายในชีวิตของเรา วันนี้พี่น้องที่รักท้าทายพี่น้องว่าเราจะดำเนินชีวิตอย่างไรพี่น้องคะให้มีสันติสุขท่ามกลางความ ขาดแคลนที่เรามีหรือเราจะดำเนินชีวิตอย่างไรให้มีสันติสุขท่ามกลางความมั่งคั่งที่เรามีขอพระเจ้าเมตตาเราทั้งหลาย ที่เราจะตอบสนองสิ่งของที่เรามีและสิ่งของที่เราไม่มีอย่างถูกต้องและมีท่าทีที่ถูกต้องต่อพระเจ้า พี่น้องที่รักคะอยากหนุนใจพี่น้องเหลือเกินในภาวะวิกฤตแบบนี้หัวใจของเราอาจจะห่างไกลพระเจ้าด้วยสิ่งของที่เราขาดอยู่ขอพระเจ้าเมตตาที่เราจะไม่ตกเป็นเครื่องมือของซาตานในภาวะวิกฤตโควิดแบบนี้ขอพระเจ้าเสริมกำลังพี่น้องและหนุนใจพี่น้องให้มีความมั่นคงในองค์พระเยซูคริสต์ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ